เธอทุ่มเต็มที่จริงๆ ญดา นริลญานางเอกสาวสุดฮอตตอบคำถามฉากเปลือยกายในสืบสันดานเล่นจริงหรือสแตนอิน นางเอกสาวญดา นริลญาต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เธอฮอตมากๆ มีทั้งงานละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยที่ออกอากาศทางช่องสามและล่าสุดที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสพูดถึงหนักมากกับซีรีส์สืบสันดานบน Netflix กับบทบาทของสาวใช้ไข่มุกภรรยาของเจ้าสัว ต้องบอกว่าเรื่องนี้ญดาเธอทุ่มเต็มที่จริงๆ หลายคนดูสืบสันดานแล้ว ต่างฮือฮาในหลายๆฉาก โดยเฉพาะฉากเปลือยกายวาบวิวที่ถูกพูดถึงเยอะหลายคนเกิดคำถามได้ว่า ฉากนี้ญดาเล่นจริงเล่นเองเลยหรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่ได้มานั้นมีเฉลยแล้ว จริงๆ ใช้สแตนอินนะคะไม่ใช่หนูจะมีแค่ฉากตอนท้าย เลยที่ท่านเจ้าสัวเอาน้ำมาราด อันนั้นเป็นหนูเล่นแต่นอกนั้นที่เป็นฉากโป๊เปลือยไม่ใช่หนูคะ ต้องบอกว่าซีรีส์สืบสันดานจาก Netflix ภายใต้ความร่วมมือกับกันตนาโมชั่น พิกเจอร์ หลังปล่อยสตรีมเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเปิดตัวด้วยกระแสความแรงอันดับหนึ่งหมวดรายการทีวีในไทย และอันดับสองคอนเทนต์รายการทีวีไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ผู้ชมรับชมมากที่สุดกว่า แปด ประเทศ ได้แก่กาตาร์ บาฮามาส โดมินิกัน โปแลนด์ เวเนซุเอลา โรมาเนีย เคนยา มาเลเซีย และประเทศไทย